ร่วมกันเวิร์กช็อปนะเพื่อแข่งขันในรอบสุดท้ายที่จัดขึ้นในวันที่ 12 ตุลาคมนี้จำไว้นะ จัดขึ้น 12 ตุลาคมนี้นะครับที่ศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบ TCDC นะฮะชั้น 6 นะครับ Emporium นะฮะกับพี่อาร์มพิพัฒน์นะฮะเรียกว่าโอ้พี่อาร์มเขาน่ารักมาก และก็การจัดสินชื่อดังอีกมากมายของประเทศเลย เพื่อพัฒนาฝีมือเด็กไทยสู่เวทีสากลเลยนะครับ มาชมบรรยากาศในงานดีกว่านะครับไปชมเลยค่ะกับงานนี้ครับเชิญนะ
คนมาติดตามกับโครงการประกวดดีๆ อย่าง Online Pen Your Line Your Style Show Line Style คุณของปากกาแบรนด์ออนไลน์ครับ
เปิดไม่อ่านเลย
เป็นปากกาชั้นนำที่นำเข้ามาจากประเทศเยอรมันนะครับ โดยแบรนด์ปากกาออนไลน์มีการเฟ้นหาสุดยอดดีไซเนอร์ ในระดับอุดมศึกษากันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตมหาวิทยาลัยรังสิตและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
ต่อเลยไหมครับ
เวอร์วันเว็บไหนข้างล่าง
กิจกรรมของพวกเราออนไลน์เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ น้องๆเข้าร่วมเล่นเกมเพื่อชิงของรางวัลกันอย่างมากมาย
อีก
และที่สำคัญ
กิจกรรมจะเปิดที่เวลา
น้องๆให้ความสนใจกับการเข้าประกวดในโครงการ Your Line Your Style Show Line Style คุณกันเยอะเลยครับ
เว็บ
ผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าสามารถดาวน์โหลดใบสมัครผ่านทางเว็บไซต์ www.online-pen.in.th และ facebook.com/onlinepen.thailand ครับ
ฉันชอบมากเลยเสื้อผ้า
ด้วยผลงานที่ชนะเลิศจะถูกนำไปตีพิมพ์เป็นลายปากการุ่นพิเศษและออกจำหน่ายจริงครับ
แบบมันไม่ เด็กมันแย่มากมาเลย เป็นยังไงก็ใส่แล้วลืมว่าไม่
สำหรับโครงการดีๆที่สนับสนุนให้เด็กไทยมีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้นะครับ
แรกทุกเลย
5 ครับ
พลาดไม่ได้รีบส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
4 3 2 1คิวครับ
อ่ะคุณแมทธิวว่าไง
เอาละครับแน่นอนครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/onlinepen.thailand นะครับแล้วก็ www.onlinepen-pen.in.th นั่นเองครับแน่นอนเข้าไปชมกันเลย
อ่ะ
ไม่มีพลาดนะฮะ
ช่วง ไม่มีพลาดเลย
ถ้าภาษาอังกฤษนี้โอเคนะฮะ พอได้อยู่นะ
เดี๋ยวครั้งหน้าฉันถามภาษาไทยคุณถามภาษาอังกฤษ
เออ
โอเคป่ะโอเค
That's very good.
โอเคโอเค I write it อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกับคำถามนะถามแรงตอบเร็วกับน้องๆหมดเลยทั้งกลุ่มนี้นะครับ
ครับผม
พักสักครู่ครับ
มาดิ
นี่เอา